โรงเรียนร่มเกล้ายินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการผู้มาประเมินวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่งค่ะ ข้าพเจ้านางเปรมสุรางค์วรสันต์ครูโรงเรียนร่มเกล้าผู้ขอรับการประเมินวิทยาฐานะชำนาญการ ข้อมูลส่วนตัวของผู้ขอรับการประเมิน ชื่อนางเปรมสุรางค์วรสันต์ เกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปี ภูมิลำเนา ตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยะโสธร คู่สมรสชื่อนายยุทธนาวรสันต์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลห้องแซง ตำแหน่งประธานสภา มีบุตรชายหนึ่งคนชื่อจาตรีนวธนกฤตวรสันต์ สังกัดกรมยุทธการทหารเรือฐานทัพเรือสัตหีบ ช่องทางสื่อสารของนางเปรมสุรางค์วรสันต์ครูโรงเรียนร่มเกล้า ประวัติการศึกษาของผู้ขอรับการประเมิน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านป่าชาติ ตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนห้องแซงวิทยาคม ตำบลห้องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จบระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก การประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จบระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการของผู้ขอรับการประเมิน บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนร่มเกล้า อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครู ณ โรงเรียนร่มเกล้า อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง วันที่ สิบสาม กรกฎาคม อาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนร่มเกล้า อายุราชการ หก ปี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตสอง เลขที่ตำแหน่ง สองเจ็ดหนึ่งเก้า ภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สายงานสอนรับผิดชอบในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง จำนวน สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในปีการศึกษาการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยที่จำนวนผู้เรียนในระดับประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบสอง คน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบสาม จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ตารางแสดงจำนวนรายวิชาชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายงานนอกเหนืองานสอน ตัวอย่างเช่น หนึ่ง ปฏิบัติงานหัวหน้าสวัสดิการของโรงเรียนร่มเกล้าและกลุ่มเครือข่ายปางสีดา สอง ปฏิบัติงานหัวหน้างานอาหารกลางวัน สาม ปฏิบัติงานหัวหน้าทุนการศึกษา สี่ ปฏิบัติงานหัวหน้างานปฏิคม และงานอื่นๆตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย การรายงานด้านที่หนึ่ง ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม ให้เหมาะสมกับการเป็นชาวพุทธ ปฏิบัติตามกิจของชาวพุทธ ในวันสำคัญทางศาสนา ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน ชุมชน ทั้งทางด้านศาสนาและการรณรงค์ในวาระต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ายังรักษาจรรยาบรรณวิชาชีพครู ห้า ด้าน เก้า ข้อ ด้านที่หนึ่ง จรรยาบรรณต่อตนเอง ด้านที่สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ด้านที่สาม จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ด้านที่สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมวิชาชีพ และด้านที่ห้า จรรยาบรรณต่อสังคม การรายงานด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้นำเอาความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดให้แก่ผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง โดยนำเอาประสบการณ์และวิธีการสอนในรูปแบบต่างๆ มาพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพเหมาะสมตามบริบทของผู้เรียนแต่ละคน โดยที่ผู้เรียนสามารถสร้างชิ้นงานหรือผลงานใบงานตามที่ครูผู้สอนได้มอบหมาย ซึ่งผลงานเหล่านี้เป็นตัวบ่งชี้การพัฒนาผู้ผู้เรียน ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นในแต่ละปีการศึกษา นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้พัฒนาตนเองในด้านการศึกษา โดยที่ข้าพเจ้าได้สำเร็จการศึกษาระดับมหาบัณฑิต เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาขาวิชาการบริหารการศึกษา สา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี อีกทั้งยังพัฒนาตนเองในการเข้าร่วมอบรมจากหน่วยงานต่างๆอย่างสม่ำเสมอ การรายงานด้านที่สามคือด้านผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้พัฒนาผู้เรียน ให้ตรงตามความเหมาะสมของผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านวิชาการและด้านการแสดงออก ในกิจกรรมด้านต่างๆ ผู้เรียนจึงได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ในหลายๆด้าน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการสร้างความคิด จินตนาการ ทัศนคติ ของผู้เรียน ออกแบบอนาคตตนเอง เพื่อเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ เป็นกำลังหลักของประเทศชาติต่อไปในอนาคต ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้าพเจ้าได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน ได้นำเอาปัญหาที่เกิดขึ้นในชั่วโมงเรียน ในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบเลขของชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง มาแก้ปัญหาในรูปแบบการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้นำเอาการใช้ชุดกิจกรรมการแก้โจทย์ปัญหา โดยใช้สิ่งแวดล้อมรอบตัว ร่วมกับเทคนิค เค ดับเบิลยู ดี แอล การใช้ชุดกิจกรรมการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้สิ่งแวดล้อมรอบตัว ร่วมกับเทคนิค เค ดับเบิลยู ดี แอล คือให้ผู้เรียนเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมของผู้เรียนจากประสบการณ์จริง เช่น นักเรียนไปซื้อสินค้าในร้านค้าสหกรณ์ของโรงเรียน นักเรียนสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ใช้จ่ายเงินจริง ซึ่งตัวเลขในการใช้จ่ายเหล่านั้น จะสอดคล้องกับโจทย์คณิตศาสตร์ในห้องเรียน นักเรียนจะมองเห็นภาพชัดเจนขึ้น สามารถแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ในห้องเรียน เรื่องการบวกการลบเลข ได้แม่นยำขึ้น จากการกระทำของผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนเกิดความเข้าใจในหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น และเป็นการสร้างนิสัยการประหยัดอดออม วางแผนการใช้เงินในอนาคตได้อย่างถูกต้อง ตารางแสดงผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากงานวิจัยในชั้นเรียนที่กล่าวมาในขั้นต้น ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่ง จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษาการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดห้าแปด รางวัลเกียรติบัตรครูและนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอจบการนำเสนอ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ข้าพเจ้า นางเปรมสุรางค์ วรสันต์ ครูโรงเรียนร่มเกล้า ผู้ขอรับการประเมินวิทยาฐานะชำนาญการ